สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ คลิปนี้ก็เบิ่งกันดีๆเด้อครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งอาจสิมีโชคกับน้องก็ได้นะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาอีหลาน้อยก็นั่งเครื่องไปอัดรายการอยู่เวิร์กพอยต์นะครับหมอลำไอดอลก็มีแม่ เอฟ ซี ผู้หนึ่งเพิ่นซื้อเสื้อให้อีหลาเพิ่นก็ใส่นะครับมื้อนั้นครูหมอนอิงเพิ่นก็เลยว่าแม่ๆเห็นอีหลาใส่เสื้อตัวนี้แล้วก็มีเลขนะครับ แม่ๆเพิ่นก็ว่าสิซื้อเลขนำตัวนี้ละเพิ่นว่า เลขนำเสื้ออีหลานี่ละเพิ่นว่างวดสิฮอดนี่ละเพิ่นว่าเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางนะครับบ่ให้งมงายกับแนวหมู่นี้นะครับ แต่ผมก็สิไปซื้อนำอยู่ลอตเตอรี่นะครับจักสองสามใบพอได้ลุ้นนำเขานะครับบัดหามีโชคนำอีหลาซั่นดอกว่า ขอย้ำอีกเทื่อนึงนะครับ ว่าอีหลาน้อยบ่แม่นอาจารย์ใบ้หวยนะครับ อีหลาน้อยเป็นศิลปินนะครับซื้อก็อย่าซื้อหลายซื้อพอดีพองาม ซื้อหลายก็ถืกหลาย ซื้อน้อยก็ถืกน้อย เอาคลิปนี้ส่ำนี้แหละครับ พี่น้องขอให้โชคดีมันๆสุขคนเด้อครับ เอาเห็นกันละไปเลขตัวใดล่ะห้าสามเด้อครับ